สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
อาจารย์น๊อตตี้ย้ำสำคัญเลขชุดใหม่ ที่จะออกในงวด 1 มีนาคม 67 ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการออกรางวัลงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 หลายคนอาจมีเลขในใจกันอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีวันนี้ทีมงานสยามนิวก็นำมาฝากกันอีกเช่นเคยสำหรับอาจารย์น๊อตตี้ได้ปล่อยเลขในงวดต่อไป 1 มีนาคม 2567 ซึ่งยังบอกอีกว่า ถ้าหากงวดต่อไปไม่ถูกจะเลิกให้แล้วพร้อมหัวเราะแบบติดตลก โดยเลขที่ให้คือ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 8 เช่น 82 89 86 3 ตัว 829 826 ต่อมายังได้บอกอีกว่า ถ้าหาก 8 อัน ให้ซื้ออะไรก็ได้ที่มี 9 ซึ่งเลข 9 เป็นเลขรอง อย่าลืมซื้อ 9 หรือรูด 9 ไปเลยก็ได้ เลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ